หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ลาดกระบังนะนี่เรามาเจอร้าน นี่ เป็นร้านไก่ปิ้ง
เอาไม้ละ5 บาทนะ
ไม้เท่าไหร่นะ
5 บาท
โอ้ยไม้ละ5 บาท ใหญ่ๆจุกๆเลยดูนี่ทุกคน โอ้โหมีข้าวเหนียวด้วยไหมครับ โหเดี๋ยววันนี้ต้องมาจัดแล้วเดี๋ยวโหวันหนึ่งทำมาเยอะไหมครับนี่
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะจ้ะ ขายไม่ค่อยเท่าไหร่ไง
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ ขนมาถังนึงนี่ เหลือแค่นี้แล้ว โอ้โห บ่าวกี่ไรบ่าว
นี่แหละพี่ชอบกินอะไรหนังเฮ้ยไม่ใช่อะไรวะ ที่แกย่างเขาเรียกว่าอะไรนะป้าเนี่ย
อันนี้อะไรนะ
เนื้อจ้ะเนื้อไก่เนื้อไก่
ฮะ เออเนื้อ
เนื้อไม่มีหนังเหรอ
มีจ้ะมีเนื้อมีหนังมีตับมีตูด
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
โครง
โครงโอ้โหนี่ ทุกอย่าง5 บาทเลยเหรอป้า
จ้ามีปีกอย่างเดียว10 บาท
อ๋อมีปีกอย่างเดียวไม้ละ10 บาท นี่โอ้โหไอเดียดีมากทุกคนนี่นะไม่ต้องมีหน้าร้านเลย เนาะ ป้าบอกไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเลยนี่นั่งบนรถก็ได้ขายแล้ว อุ้ยทุกอย่าง5 บาทดูทุกคนดูไม้ใหญ่ๆ นี่ลูกค้าก็มากันเรื่อยๆนะครับนี่
โอ้ยแม่
นี่แบบหนังเนื้อหนังเนื้อเราเอาหนังเนื้อดีกว่า เสร็จหรือยังป้า
นี่เนื้อ
อันนี้เนื้ออันไหนหนัง
อันนี้อันนี้
ทุกไม้ทุกอย่าง5 บาทเลย
จ้ะ
ปกติขายที่ไหนอะครับ
ขายที่เนี่ยจ้ะ
ขอขายที่นี่ที่เดียวเลยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ
เอื้ออาทรจ้ะ
เอื้ออาทรลาดกระบังเนาะ
จ้ะ
เอื้ออาทรลาดกระบังนะครับ นี่ป้าบอกไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านนะนั่งมันบนรถเนี่ยแหละ ผมเอาหนังสี่เนื้อสี่พี่บ่าวอะไร พี่เอาอย่างอื่นไหมตับเติบ
ตับสองก็ได้
แอ๊ะไปไหน
รวมกันเดี๋ยวให้ป้าย่างก่อน
โหนี่เดี๋ยวทุกคนดูวันนี้เรามากับพี่บ่าวนิพนธ์นะนี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
ไม้5 บาท สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
เอานี่ละ
เอาเนื้อสี่หนังสี่
เนื้อสี่ แล้วก็ หนัง
หนัง
พี่
สี่
สี่
บ่าวอะไร
เอากึ่งสอง เอานี่เพิ่มอีกสอง ครบ10ไปป่ะ
จ้า
โอ้บอกเลย
ได้10
ขนมาเป็นถังเลยนะครับนี่
พี่แล้วเอาข้าวเหนียวกี่ห่อ
ข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวเหนียวห่อละ5 จ้ะ
ห่อละ 5 บาท
ห่อเท่าไหร่ป้าดูหน่อย โอ้เอาคนละ2 ห่อนะ
ครับผมคนละสอง สี่ห่อ
นี่โอ้โหมาเป็นถังเลยนี่
ขายดีร้านเนี้ย
ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดเลย อันนี้ย่างไปเรื่อยๆเลยครับ
อ่า
โหนี่ย่างกันไม่หยุดเลยนะ
ฮ้อน
นี่นะถ้ารู้จักทำกินนะครับรู้จักสร้างอาชีพนะไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเลยนี่ รถกระบะคันเดียวก็สามารถค้าขายได้แล้วโหแต่ไอเดียดีมากเลย โหปิ้งไม่หยุดเลย ใครจะไปรู้ถ่ายๆแบบนี้
ช่วงนี้คนมาเที่ยวเยอะช่วงเที่ยงคนเยอะ
ว่าไงนะป้า
ช่วงเที่ยงคนเยอะ
อ๋อตอนเที่ยงคนจะเยอะนะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเงียบเงียบ
นี่โอ้โหอันนี้เป็นโครงนะป้านะ โครงก็5 บาทเหรอ โอ้โห ไม้ใหญ่มากนะทุกคนให้ดูนี่
มาได้
นะเดี๋ยวแจ้งพิกัดอีกครั้งนะร้านป้าขายอยู่ เอื้ออาทรลาดกระบังเนาะ ป้าเนาะ ขายทุกวันนะครับ
จ้าทุกวันหยุดทุกวันจันทร์
หยุดทุกวันจันทร์นะครับเปิดตั้งแต่กี่โมงอะครับ
11:30เลย
11:30 นจนกว่าของจะหมด
อ่า
ของไม่หมดป้าก็บอกไม่กลับ
ก็แค่4 โมงเย็น
ขอแค่4 โมงเย็น
จ้า
อ๋อแต่นี่ให้ดูจะหมดแล้วนี่มาถังนึงเต็มๆ นี่โอ้โหนี่ก็จะเป็นหนังเป็นเนื้อเนาะเป็นหนัง สำหรับคนชอบกินมันๆนะ นี่ใช้ถ่านอย่างดีด้วย โอ้ไม้ใหญ่มาก
กี่บาทนะป้า
80 บาท
80 บาทครับ
โอ้80 บาทได้ขนาดนี้เลยดู นี่
อิ่มท้องแล้ว
สองคนนี่อิ่มเลย
ท้องแล้ว80 บาท
เอาชิมมาดูหน่อยรสชาติเป็นไงชิมชิม
แซ่บ
ชิมเลยชิมเลยพี่บ่าวชิมเลย
ผมกินประจำ
เหรอ
ครับ
โอ้แล้วก็ไม่บอกส้มมีร้านดีๆก็ไม่บอก นี่
นี่เป็นหนังนะ
หนัง
เออหนัง
อันนี้คือเนื้อ
เนื้อ
เนื้อ
ถ้าหนังมันจะนิ่มหน่อย
อร่อย
ใช่ไหม
แค่หมักอร่อย
หมักอร่อยใช่ไหม
ครับ ไม้ละ5 บาทเนี่ย
นี่
5 บาททั้งคันเนาะ
5 บาททั้งรถนี่ นะโอ้โหไม่ได้มีแต่ในฐานทุกคนแอบเหลือบไปเห็นนี่ใต้นี้ก็ยังมี
ครับ อืม
ไก่ทั้งร้าน
เนื้อมันจะออกนุ่มๆฉ่ำๆกินร้อนๆเนี่ยอร่อยครับ
ใช่ไหมโอ้
กินร้อนๆจะอร่อยจะไม่แข็ง
ใช่
โห นี่เด็กสักพักหนึ่งคนมาเพียบนะ ตอนเที่ยงเหรอคนเยอะป่ะ
ค่ะ
นี่โหย่างไม่หยุดเลย ทีสองที
แซ่บ
นะแต่บอกเลยชอบไอเดียมากนะทุกคนให้ดูก่อนนะนั่งขายกันบนรถแบบนี้เลยนี่ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านนะ วันประมาณกี่ไม้ป้าเนี่ยป้าเสียบมากี่ไม้ทั้งหมดเลยอะ
ไม่นับเป็นไม้ที่เป็นโลจ้ะ
เป็นโล
อย่างพุงก็10 โลเนื้อ5หนัง5
อ๋อ
เครื่องใน5
อ๋อ
ปีก2อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
รวมแล้วถึง1,000 ไม้ไหมวันหนึ่ง
ไม่ถึงจ้ะ
ไม่น่าจะถึงเนาะ
ไม่
500ได้อยู่
ได้เลย
ได้อยู่นะวันละ500ไม้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่โห นี่ นี่แต่ยอมรับว่าไอเดียดีมากเลยไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านตั้งโต๊ะนะ ตั้งกันมาบนรถแบบนี้แหละครับ อันนี้ป้าขายมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ15 ปีได้แล้ว
15 ปีแล้ว นี่เรามาเจอกันปีที่15พอดีนะ <laughs> นี่ลูกค้ามาเรื่อยๆนี่นะโอ้โหขวัญใจพนักงาน นี่ มาถึงก็จะมาหยิบเลย นี่ชอบไม้เล็กไม้ใหญ่เลือกเอาเลยตามใจชอบ โหดูพี่ท่านนี้ซื้อไปเพียบเลย โห โหดูคุณพี่ท่านนี้นะซื้อไปเต็มเลยนะ นี่
ค่ะ
แล้วก็จะขายไปเรื่อยๆนะครับ
70
70 บาทโอ้มีรับโอนด้วย นี่ ใครมาลาดกระบังนะอยู่ เขตลาดกระบังนะครับ ช่วงเช้าๆนะแวะมาอุดหนุนป้าได้นะครับป้าขาย ทุกวันนะครับหยุดทุกวันจันทร์นะป้าเนาะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะโอเค ครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ